สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าไทยทั่วโลกนะคะ มานี่มาพอกันอีกแล้วกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้อง มานี่สิพามาปอก อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยคืออย่างพี่น้องจากบอก เกาลักจ้า เกาลักอีกแล้วเพราะว่าหมูเพิ่นเอามาให้เนาะก็ดีใจอยู่หมูเพิ่นเอามาให้ก็ฝาก ก็ขอบใจหมูหลายๆเนาะเพิ่นเอามาให้ ก็จะได้กินเกาลักอีกแล้วมันนี่เฮา อืม เอาไปอบพี่น้องเอาไปอบใส่ข้าว เอาไปอบใส่ข้าวอันนั่นใส่ข้าวผัดนะที่เป็นข้าวผัดอบข้าวลักเกาลักกันนะ แซ่บๆเลยพี่น้อง นี่แหละก็เลยเอามาหั่นปอก ปอกเปลือกออกก่อน เดี๋ยวพี่น้องก็ปอกเปลือกจังหน่อยก่อน นี่พี่น้องบ่ นี่ ปอกมากเลยเป็นจังสี่พี่น้องบ่อู้ เนี่ย นี่ ได้แล้ว เมื่อนั้นหมูปอกไห้เนาะพวกอัน พี่ไม้เป็นปอกไห้กับหมู เลิกงานมากกับมาปอกซอยกันปอกอันนี้ บ่มีหมูอยู่ <laughs> ปอกเอง หมูบ่ได้อยู่ก็เลยปอกเองจ้ะ เป็นอย่างจ้ะ ปอกเอง อัน วันนี้แล้วจะมาบอกสู่พี่น้องฟัง โอ้ยอันนี้ก็มาแข็งขะโหลแท้เนาะ อันนี้แหละพี่น้องเศรษฐกิจแย่มากเลยนะช่วงนี้ก็สิบอกสู่พี่น้องฟังเนี่ยแหละ เศรษฐกิจแย่แย่มากๆเลย อยู่ไสก็แย่เนาะบ่ว่าแต่อยู่แต่อังกฤษอย่างเดียวอยู่ไสก็แย่คือกัน อยู่อังกฤษก็แย่อันคือจังบ่อันนั่นแหละคือจังไห้ว่าอันวัน อันอาหารนั่นน่ะ food bank น่ะพี่น้อง ธนาคารอาหารเนาะ อังกฤษเพิ่นก็สิมีธนาคารอาหารนี่แหละเพิ่นมาบ่อัน บริจาคนะเพิ่นมารับบริจาคของคนทั่วๆไปเนี่ยแหละของในโรงงานก็เอาอันนั่นน่ะ อันรถเข็นน่ะรถเข็นใหญ่ๆก็จังไห้บ้านน่ะ รถเข็นใหญ่ๆนั่นน่ะเพิ่นมาตั้งไว้ให้ ให้พนักงานผู้ใดที่มีอั่น ใจศรัทธาเนาะซื้อมาซอยพนักงานก็ซอยกัน หลายนะ ซื้อมาซอยใส่กันมาซอยอันกันหลาย มาซอยเฮ็ดกัน เขาก็ซื้อมาซอยซื้อพวกนั้นก็ซื้ออันนั้นแต่อย่าเอาอาหารสดพี่น้องอาหารสดบ่ได้นะมันสิเน่าเนาะ คันอาหารสดมันก็สิเน่าก่อน นี่แหละ เศรษฐกิจแย่พี่น้องแย่มากเลยนะ ดีแต่ว่าเขามีงานมีการเฮ็ดคนตกงาน คันคนมาตกงาน ก็รายได้น้อยก็บ่พอใช้คือกันนะพี่น้องลางคนเพิ่นก็เฮ็ดพาร์ทไทม์นะ ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดพาร์ทไทม์แบบ ก็เงินใช้สิค่าห้องใช้สิค่าบ้านโอ้ใช้สิค่าบ้านใช้สิค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟก็ขึ้นแพงนะพี่น้อง ขึ้นแพง บ่แม่นว่า เศรษฐกิจบ่ดีค่าน้ำค่าไฟก็สิถูกบ่ได้ถูกนะพี่น้องแพง แพงคือเก่า ขึ้นพร้อม ขึ้นหลายเลยตอนนี้ แต่ก็ว่าโอ้ยเนาะ อันบ่แม่นแต่อังกฤษอะเนาะอยู่เมืองไทยอยู่ทั่วโลกพี่น้อง เศรษฐกิจช่วงนี้ทั่วโลกแพงเดือดร้อน คนก็หาเช้ากินค่ำกันกันลำบาก นี่แหละ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เศรษฐกิจช่วงนี้มันแย่อยู่แล้ว ก็ย้อนสงครามแหละพี่น้องบัดใดมันสิเศร้ากันจักเทื่อกันสงครามเศร้ามันก็สิไคแน่ดอก เกิดสงครามมันเศร้ามันก็ไคแน่อันนี้สงครามก็ยังคือเก่า มีแต่นับมือแห่งสิหลายขึ้นหลายขึ้น คนสิตายก็จังหมู่คนจนยังหมู่เฮาอะเนาะ บอกซอยกันจ้ะ อันอากาศก็บ่ดีบ่ดีพี่น้องอากาศเห็นว่า เห็นว่าอากาศมื้อนี้กับเมื่อวานอากาศอุ่นอุ่นๆน่ะนะก็บ่แม่นว่าสิดีนะ ก็บ่แม่นว่าสิดี เพราะว่า มื้ออื่นก็สิหนาวแห้งแล้วมื้ออื่นก็สิเริ่มหนาวแห้งบักอย่างแห้งเลยนะ ร่างกายคนเฮาก็ปรับสภาพบ่ทันนะพี่น้อง จากเฮาอยู่หนาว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 เริ่มมันสิหนาวแห้งแล้วนะบัดนี้ก็มามาอุ่นปุ๊บทันทีเลยนะมาอุ่นบักอย่างอุ่นบักอย่างแห้งทันทีเลยนะ เป็นแบบกระทันหันเนี่ยเนี่ยรับ สภาพร่างกายเฮาก็ปรับบ่ได้มันก็เป็นไข้เป็นหนาวได้ไหมเนี่ย ก็สิว่าเฮาเป็นโควงโควิดมันบ่แม่นน่ะนะ อากาศมันเปลี่ยน อากาศมันเปลี่ยนพี่น้อง บัดนี้พอมาฮ้อนได้สองมื้อ พอมาฮ้อนได้สองมื้อก็หนาวอีกแล้วบัดนี้ หนาวแห้งแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ลำบากลำบน คนเฮา จักเฮ็ดจังใดดี สู้ไปจังซี่แหละพี่น้องเนาะสู้กันไปจังซี่ล่ะ สู้กันไป อันที่จมมาจมซื่อๆดอกว่ามันจมไปก็จมให้คือเก่า <laughs> จมคือเก่า ขอกินน้ำอุ่นนะพี่น้องให้ร่างกายมันอบอุ่นนะ ให้ร่างกายมันแข็งแรงให้ร่างกายมันอบอุ่นกินน้ำอุ่นเอา เอาแช่น้ำพี่น้องก็แช่น้ำมดเปลือกนี่เลย ก็แช่น้ำทั้งเปลือกเลยนะเปลือกอันนี้นะ เปลือกเกาลักนะก็แช่น้ำมดเปลือกมันเลยทั้งเปลือกดำเนี่ยล่ะ แช่น้ำแล้วก็มาปอกปอกมันก็จะออกมาง่ายสิพี่น้องมันออกมาง่ายๆนะ มันออกมาเป็นอันเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะ มันออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นมันเลย พี่น้องบอก มันออกเป็นปืนปืนมันเลย หมูเพิ่นไปหาเก็บมาจ้ะ เก็บมาเพิ่นก็มาแบ่งกินเสร็จละ หมูก็ได้มาแบ่งกันกิน สาวโรงงาน สิเลยพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนา นี่แหละเงียบไม่ซีเรียสเลยพี่น้องเนาะ อยู่บ้านสิบ่มีผู้ใดมาหาผู้ใดนะพี่น้องนะ บ่มีผู้ใดมาหาผู้ใดนะ นอกจากบ้านใดสิมีลูกมีหลานหลายคนก็สิเบิ่งเซียวสะจักหน่อย กันยุ่งสิคือจังข่อยก็ เป็นต้นก็อยู่ผู้เดียวสิ ก็ยุ่งสิ พ่อใหญ่อัน กันมาอยู่แล้วก็ไปหา นั่งดื่มเหล้าดื่มอยู่น้ำพับน้ำบากับหมู่แล้วก็แล้วก็ไป เขาก็อยู่บ้านผู้เดียวแต่บ่มีผู้ใดนอกจาก กันมื้อใดอะอาทิตย์ใดเอื้อยเพิ่นป้าไม้เพิ่นมานะ อันพี่ไม้เพิ่นมาน่ะเพิ่นก็มาเล่นน้ำ เพิ่นมาเล่นน้ำก็มีหมู่กันแต่เพิ่นบ่มาก็จังซี่ล่ะ เงียบๆจังซี่ล่ะพี่น้องผู้ใดอยากมาก็เบิ่งเอาเนาะ <laughs> ผู้ใดอยากมาก็เบิ่งเอาแต่กับผู้ใดมาพี่น้องเขาสิบอกเด้อ พี่น้องทุกคนก็ผู้ใดมาใหม่เนาะ เกิดผู้ใดมาใหม่นะ อันสิ่งที่ต้องเตรียมนะพี่น้อง เตรียมครกกระสากมาเลย หม้อหุงข้าวมาพร้อมเพราะว่ายันอยู่นี่กันว่าเฮาบ่รู้จักไผเกิดเฮาอันมีพื้นพื้นพื้นฐานรู้จักผู้ใดก่อนแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งนะ เอาสองอย่างเนี่ยละมาโลด ครกกับสาก กับหม้อหุงข้าว นอกนั้นอยู่นี่มีหมด อันครกกับสากอยู่นี่ก็มีดอกพี่น้องแต่มันเป็นครกอันนั้นเป็นครกหิน เป็นครกหิน แต่ต้องไปซื้ออยู่ร้านจีนนะจ๊ะพี่น้องต้องไปซื้ออยู่ร้านจีนเกิดผัวไผอันบ่เคยหูจักร้านจีนบ่เคยมานั่นมาก่อนก็สิบ่รู้นะ ว่ามันอยู่ไสอยู่ไสมีนะร้านจีนร้าน เวียดนามร้านจำเป็นเสียมันสิมีแนวมื้อนี้แต่ที่แน่ๆเฮามาใหม่เฮาก็บ่รู้อีหยังอีโหน่อีเหน่เฮาก็ต้องมาเฮ็ดกินซุมื้อเนาะ ข้อยสิบอกไว้ก่อนผู้ใดสิมาใหม่นะ ผู้ใดกันอยากขันมานะ นี่แหละต้องเตรียมมันนี่แหละครกกระสากมาก่อน ของคู่ ชีวิต ที่ต้องดำเนินชีวิตไปจั่งซี้ผู้ใดว่าโอ้ยกินอาหารฝรั่งได้จั่งซี้มันกินได้อยู่จ้า กินได้อยู่แต่เฮาบ่ได้กินได้ตลอดปานนั้นเฮาบ่ได้กินสามเวลาปานนั้น กินเวลาเดียวก็สิเบื่อแล้วอาหารฝรั่งก็ได้เวลาเดียวสองเวลาก็สิเบื่อแล้ว ไหนมันก็สิกินอาหารเฮาคือเก่าแหละพี่น้อง ก็สิบอกไว้ก่อนเตรียมมาโลดสิบ่มีปัญหามันบ่ได้หนักสุเก็ตมันบ่ได้หนักกระเป๋าเพราะปานใดดอก ครกไม้นะ ครกไม้นะพี่น้องครกไม้กับหม้อของเขาน้อยก็ได้ เอาอันเอาผ้านะ คันเป็นหม้อของเขาก็เอาผ้ายัดยัดยัดเข้าไปพี่น้องเอาผ้ายัดยัดเข้าไปบ่ให้หม้อมันบุบเนาะ บ่ให้หม้อมันบุบฝามันก็เอาอย่างห่อดีๆก็แค่นั้นแหละ อย่าไปให้นั่น บอกไว้ตรงๆบอกไว้ดีๆ นี่แหละที่ที่แน่ๆก็ต้องเตรียมเอกสารใบสำคัญเด้อพี่น้องเด้อเตรียม คือจังข่อยมีบทเรียนมาแล้วก็ก็ลูกก็จังบอกพี่น้องได้เด้อพี่น้อง เอกสารยังก็เตรียมไว้พร้อม เอกสารย้ำเขาเฮ็ดให้เฮาน่ะพวกเอเจนซี่ก็เฮ็ดให้เฮาเฮาก็ต้องเบิ่งให้เรียบร้อยนำเด้อ ตรวจตาเบิ่งให้เรียบร้อยนำยันยันเพิ่นเฮ็ดของเฮาขาดของเฮาหาย อืมเขาเขาเฮ็ดขาดเฮ็ดหายเขาก็ต้องหามาให้เฮานะ บ่แม่นว่าปล่อยเฮามาจังซั่น ปล่อยเฮามานะเฮามาได้อยู่พี่น้องเฮาต้องมาไปเชิญทางหน้านะ เพราะว่าทางตมเขาสิถามหาเอกสารมานั่นคือบ่มีอันนั้นคือขาดนะนะเขาสิถามหา เป็นต้นข่อย นะข่อยบอกไว้ก่อนที่ข่อยเว้านี่ก็คือเป็นต้นข่อยนี่ล่ะ ของข่อยนี่เพิ่นเฮ็ดอันเอกสารข่อยหายอันนึง ใบตรวจใบใบหมอน่ะ มันก็บ่ได้หายหมดทุกอย่างมันใบมันหายของแท้ใบใบแท้มันหายมันเหลือแต่ใบเหลืองมันน่ะนะใบเหลืองมันน่ะนะ แต่สิ่งที่เขาต้องเอาเขาต้องเอาใบแท้มัน หมออยู่นี่ก็ต้องเอาใบแท้ใบเหลืองนะครับต้องเก็บไว้เขาบ่ได้เอาใบเหลืองเฮา แต่ข่อยน่ะได้แต่ใบเหลืองใบแท้เขาเฮ็ดของข่อยหาย พวกเอเจนซี่ก็เฮ็ดเฮ็ดอันวีซ่านะพี่น้อง ข่อยเฮ็ดหาย ข่อยไปถามมันเดี๋ยวเขาหาหายจนหอดมือข่อยบินมานะ จนหอดมือข่อยบินมานะข่อยมีปัญหานี่แหละ บินมาพอก็มามีปัญหาทั้งหน้า นี่แหละก็บอกพี่น้องไว้ว่านี้เนาะเป็นสี่ว่าผู้ใดสิมากอะ ให้ระวังแนวมื้อนี้ไว้เนาะเอกสาร แล้วก็ กระเป๋า กระเป๋าเงินก็สิบอกอีกเทื่อนึงเนาะ เรื่องกระเป๋าเงินผู้ใดมีกระเป๋าเงินก็ใส่ไปนำตัวเจ้าของนี่พี่น้องมีกระเป๋าน้อยๆนะกระเป๋าน้อยๆนะสะพายของข้อไว้เลยก็มีพาสปอร์ต สิมีพาสปอร์ตก็เป็นอย่างเอกสารสำคัญนะใส่ในกระเป๋าหน่อยเฮาไว้เลยไว้นำโตเฮาเลยพกในโตเฮาเลย บ่ต้องไปวางไว้ในกระเป๋าอันสปะกระเป๋าสะพายกระเป๋าอย่างไว้ไว้เทิงหัวนะบ่ต้องวางเลยพี่น้องเด้อย่านมันหาย คือจังของคอย ถือขโมยนะพี่น้องถือขโมยเทิงอันนั้นน่ะ นั่นน่ะมีขโมยเทิงเครื่องบินไปอย่าอย่าคิดว่าบ่มีนะ คนที่หากินเทิงหันมีนะ นั่นแหละของข่อยเคยถือขโมยเทิงเครื่องบินนะพี่น้องทั้งเทียนข่อยก็เห็นกับตาข่อยก็มืนตาบ่ขึ้น อัน สิเว้าเตือนพี่น้องเนาะที่ว่ามืนตาบ่ขึ้นเห็นก็ได้เพราะว่าเฮานั่งเครื่องบินไปกับไปฮอดหม้องต่อเครื่องบินอีกเทื่อนึงมันก็ นั่งจากนี้ไปก็สามทุ่มไปหม้องหม้องต่อเครื่องบินก็แปดโมงเช้าเนาะ มันสลืมสลืมมันง่วงนอนแห้งพี่น้องก็เห็นเขาอยู่เขามาหยิบไปก็คิดว่าเขาก็คิดว่าเขาใจซื่อคือจังข่อยนะมาหยิบของข่อยไปนะ มันดึงไปปวดบ่แม่นของของพ่อใหญ่ของกระเป๋าแฟนน่ะนะ ข่อยก็ว่ามันดึงปวดว่ามันดึงไปก็ว่าเอ้าดึงกระเป๋าอันพ่อใหญ่ไปเฮ็ดหยัง ก็เลยบอกพ่อใหญ่ที่รักสงสัยเขาดึงกระเป๋าไปผิดมั้ง สงสัยเขาคิดว่ากระเป๋าเขาเองเดี๋ยวเขาเอามาคืนนั่นแหละ หารู้ไหม อันลืมชะล่าใจในกระเป๋าพ่อใหญ่สิใส่ไปนะครับมีเงินนำ มีเงินสามพันนะสี่สามพันนะเกือบสามพันปอนด์นะพี่น้อง หรือสามพันกว่าปอนด์เนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องนี่แหละ พี่น้องคิดบางช่วงนั้นนะสองแสนน่ะช่วงช่วงนั้นน่ะละ ช่วงมาหลายปีที่แล้วนะ สองแสนกว่าบาทนะ พี่น้องคิดเบิ้ง นั่นแหละ คอยคิดคอยก็แนมเห็นนะเขาแนมคนนั้นเนี่ยคนยาง ผู้ชายผู้นั้นเป็นคนผิวขาวคือจังคนจีนตัวน้อยๆยาง พอดึงไปแล้วก็ สักพักหนึ่งก็ดึงกับก็เอากระเป๋ากลับมาขึ้นหมองเก่าก็คิดว่าโอ๊ย สงสัยอันสงสัยเพิ่นคิดว่าบ่แม่นกระเป๋าเพิ่นมั้งเพิ่นเอามาคืน นี่คือใจเขาคิดนะพี่น้องเขาจะบอกว่านี่คือใจเขาคิดอีหลีนะเขาใจคิดจังซี่นะเขาคิดจังซี่หารู้ไหมเขาไปเอากระเป๋าอันเขาไปโลเอาเงินเจ้าของหมดแล้วนี่หั่นนะแล้วเขาเอามาเก็บไว้คืน นี่แหละพี่น้องก็จังบอกพี่น้อง แล้วเพิ่นย่างไปห้องน้ำก่อนเครื่องบินสิลงเพิ่นย่างไปห้องน้ำสองเทื่อก็จำได้เขาสมมุติก็บ่เคยลืมเขาจะว่าแต่ความเก่าสิล่ะ เขาบ่เคยลืมเพิ่นย่างไปห้องน้ำมองข่อยนั่งมองโต๊ะมองข่อยนั่งมันจะต้องผ่านไปห้องน้ำกันแน่มาเบิ่งหน้าข่อยเด้พูดนั่นน่ะนั่งเบิ่งหน้าข่อยยิ้มยิ้มนะข่อยมันโอ้ย เพิ่นคือสิยิ้มว่ากูเอาเงินมึงแล้วสิล่ะเนาะเพิ่นคือสิยิ้มมาแนวนี้ล่ะยิ้มเยาะเฮานะ นั่นล่ะ พอเขาไปฮอดบ้านก็ก็บ่ไปฮอดหมอง นั่นก็บ่ชะล่าใจเด้เขาก็บ่ชะล่าใจฟ้าวเปิดเบิ่งกระเป๋าเจ้าของก็คิดว่าเออ เขาอันมันล็อกอีหยังไว้เรียบร้อยคือเก่าแล้วมันล็อกอีหยังแบบดีคือเก่า คือสิเปิดเอาบ่ได้ดอกมั้งบ่คิดว่าเขาสิมีแนวอัน อันแนวลักใหม่เนาะเฮ็ดไว้อย่างดี นั่นล่ะ พอไปฮอดบ้านนะพี่น้องเอ้ย ขานี่อ่อนวบเลยนะเปิดกระเป๋าออกมา เงินพ่อใหญ่น่ะหายไป หมดเกลี้ยงเลย ถิ่มแต่กระเป๋าถิ่มแต่กระเป๋าไว้หายดีมันบ่ลักเอากระเป๋าบ่เอามันไอที่ออก เอ ที เอ็ม ไปนำ มันลักเอาแต่มันเอาแต่กระเป๋านั่นเอาแต่เงินไปมันดึงเอาแต่เงินไป นั่นแหละพี่น้องก็จังบอกพี่น้องให้ระวังเด้อ เงินน่ะคือผู้ใดมีเงินน่ะใส่ใส่น้ำพกติดตัวเจ้าของไว้ ของมีค่าต้องติดตัวตัวเองไว้เลยไม่ต้องเอาไปวางไว้ใส่ตามกระเป๋า นั่นมันนั่นนั่นมันกระเป๋าที่วางวางทั้งหัวเฮานะเราเกิดทั้งหัวเฮานะบ่ต้องไปวางเพราะว่า สายการบินเขาก็จะบ่ได้เบิ่งเฮาปานนั้นเฮาก็ต้องดูแลตัวเจ้าของนะพี่น้อง เฮาต้องดูแลตัวเจ้าของ นะ เขาบ่ได้เบิ่งเฮาปานนั้น นอกจากเฮาสิผิดสังเกตเฮาก็จะโวยวายเขาสิซอยเฮาตอนนั้นได้ คันเฮาบ่นั่นน่ะเฮาโวยวายมันเขาก็จะมาซอยเฮา นะ คันเฮาบ่โวยวายเขาก็บ่ได้ซอยเฮาแหละเพราะว่าเฮาต้องดูแลตัวเจ้าของเองเทิงเครื่องบินนะพี่น้องสำหรับคนที่มาใหม่หรือผู้ใดสิได้ฟังอันนี้ก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้ฟังคลิปนี้เนาะ ข้อยก็เคยบอกไปแล้วที่นึงก็ได้เขียนเป็นแต่ก็ว่าข้อยไม่ย้ำพี่น้องผู้ใดสิว่าผู้ใดสิมาใหม่เนาะ อย่าชะล่าใจเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าชะล่าใจเด็ดขาดบ่เก่งคิดว่าอุ้ยบ่ต้องห่วงหรอกนั่นสิ คำว่าบ่ต้องห่วงข้อยก็เคยเว้าคือกัน คำว่าบ่ต้องห่วงดอกซั่นสิบ่ต้องดูแลแต่ซั่นสิน่ะข้อยก็เคยข้อยก็เคยเว้าคือกัน สุดท้ายมันก็โดนก็โตข้อยเองนั่นแหละที่มันหายนะ นั่นแหละ โดนขโมยเงินน่ะนะที่ว่าโดนขโมยเงินเทิงเครื่องบินน่ะนะพี่น้องที่ก็เคยบอกไว้นะเขาก็เตือนพี่น้องไว้เอกสารเนี่ย บ่ว่าแต่เอกสารเขาก็โดนเฮ็ดโดนคือกัน เอกสารที่ว่าพวกอันพวก พวกบริษัทที่ว่าเป็นเฮ็ดอัน อันวีซ่าน่ะ เอาของเฮาเฮ็ดหายอันนึงเอกสารใบหมอ เอกสารหมอน่ะ ที่เฮาไปตรวจโรคก่อนเฮาสิมาเมืองนี้เฮาก็ต้องไปตรวจโรคนะพี่น้องเฮาต้องไปตรวจโรคก่อนเขาก็จะให้เฮามาใบเหลืองกับใบใบใบแท้กับใบบ่กับใบสำรองเนาะ มันจะมีสองใบให้เฮานะ เฮาเตรียมใหม่ดีๆแล้วพี่น้องอย่าให้หายเด้อ พอยะเพราะว่ายามเฮาเขาต่อหม้อเพิ่นมาเพิ่นก็จะสำรวจเฮาทุกอย่างว่า เฮามีใบหมอมีใบ ใบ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 สองใบมันจะมีใบหมอน่ะใบใบใบ สำรองกับใบแท้นั่นแหละ เขาก็สิดึงเอาใบแท้ไปนั่นนะ เขาก็สิดึงเอาใบแท้ไปเพราะเป็นดึงอะไรก็เขาก็สิเก็บใบนั้นไว้สำรองไว้ นั่นแหละเพราะว่าเฮาว่าเฮาเคยไปหาหมอเฮามีโรคหยังบ่เฮามีโรคประจำตัวบ่มาบ้านบามาบ้านเมืองเขามันสิมีโรคอย่างใดสิเขาห้ามเข้าบ้านเมืองเขามีนะ โรคบ้านใดสิบ้านสิห้ามเข้าบ้านเมืองเขาก็มีเขาห้ามเขา เป็นต้นว่าโรควัณโรคพี่น้องเขาบ่ให้นะ เฮาต้องรักษาให้หายนะ จังสิมาบ้านเขาได้เป็นวัวัณโรคเลยสำคัญเลยนะ นั่นแหละ นั่นแหละพี่น้องก็จังบอกว่าพี่น้องให้เบิ่งเอาเนาะเอกสารสำคัญนะ ทุกอย่าง นะอย่าลืมเบิ่งสำรวจตรวจตายดีก่อนบิน สำรวจเช็คแล้วเช็คอีกก่อนบินแล้วก็เงิน เงินทองทุกอย่างเอาไว้นั่นโตเจ้าของเองเอาไว้นั่นโตเจ้าของเองนั่นแหละเอาใส่กระเป๋าหน่อยก็ได้ สะพายไว้สะพายไว้น้ำโตเฮาเลย อย่าให้ห่างจากโตเฮา ที่ข่อยเว้าได้คือประสบการณ์เกิดขึ้นกับโตข่อย กันอันที่คำเว้าว่าโอ๊ยบ่ต้องห่วงดูแลเจ้าของได้ข่อยก็เคยเว้ามาแล้ว สุดท้ายข่อยก็โดนเอง นี่แหละ ความปลอดภัย ทั้งเครื่องเพิ่นก็แต่ ทั้งเครื่องบินเพิ่นก็แต่บ่นั่นน่ะพี่น้องนอกจากจะเฮาสิ เห็นแล้วเฮาโวยวายทันทีเพิ่นก็สิช่วยเฮาได้ กันเฮาลงไปพ้นไปแล้วพ้นไปพุ่นแล้วเฮาก็บ่รู้เพิ่นสิไปจับผู้ใดได้ล่ะบัดนี้ เพิ่นก็สิ คันเฮานั่งเฮาก็โวยวายมันหันเลย เกิดเพิ่นเทียบเพิ่นก็จะเปิดเปิดอันกล้องนะเพิ่นจะมีกล้องนะ เพิ่นสิมีกล้องอันใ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 นเครื่องบินนะเพิ่นสิเปิดมีกล้องวงจรปิดเปิดได้มั่งเฮาเบิ่งยืนยันว่าคนนี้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 ชี้ให้ถูกด้วยกันเลยนะมันสิเป็นซั่นนะพี่น้องนี่แหละ นั่นแหละจังบอกพี่น้องอย่าให้มันมี คือจังที่ประสบการณ์ข่อยก็มีมาแล้วก็จังบอกพี่น้องเนาะ ประสบการณ์ข่อยเกิดขึ้นกับตัวข่อยเองทุกอย่างบ่ว่าแต่เอกสารเอกสารอันการเดินทาง ของอัน เฮาสิมา แล้วก็ซึ่งอันอีกอย่างก็คือเงิน นั่นแหละอันอีกอย่างหนึ่งก็คืออัน สิ่งที่นำมานำสิ่งที่นำมานำก็คือครกกับอันครกกับสากกับอันหม้อหุงข้าวนะพี่น้องนี่แหละสิ่งที่นำมานำ นะ นั่นแหละพี่น้อง บอกพี่น้องไว้ว่าระวังเด้อพี่น้องเอ๋ยทุกอย่างสำคัญชีวิตต่อชีวิตเฮาทุกอย่างกับการที่มาเมืองนอกลำบากจังซี่เฮาเมื่อเฮาเจออุปสรรคนี่ เฮาสิเหนื่อยเลยนะ นะเฮาสิ อย่างท้อแท้เลยนะ นั่นแหละพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะมันนี่มาบอกกันเตือนกันเรื่องเอกสารกับการเดินทางเนาะ เอกสารกับการเดินทางกับเงินกับทองนี่แหละให้พี่น้องในระวังโตสำหรับคนดีสิมาเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ